ครับผม ตามด้วยเห็ดแดงก่อครับ แดงแจ๊ะอยู่ครับ ดอกงาม ตัวครับ ดอกงามเลยครับ เฮ้ย เห็ดผึ้งคามครับ ดอกครับ ตามด้วยเห็ดผึ้งคามครับ <coughs> เห็ดผึ้งคามงามเสน่ห์กันครับ ดอกงามๆ แดงแจ๊ะ โอ้ย ดอกนี้ครับ พออยู่ครับ ก็เสียดายเฮาสิเอาดอกนี้เนาะครับ เคลียร์แห้งบ่ได้เลยครับพี่น้อง ยามที่ละครับ เดี๋ยวแต่มันดอกน้อยแห้งครับ ดอกกำลังพอดีแกงครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่อยโนนทองเก็บเห็ดครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 7 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ครับ กับพิกัดนั่นก็คือป่าโนนทอง หมู่ 3 ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ หมายแรกของเราครับพ่อพี่น้องครับ สิเริ่มจากวังบากไปครับ มาลุ้นนำกันมาแล้วครับพ่อพี่น้อง มาอยู่ในวังบากนี่สิมีเห็ดหยังเกิด พอได้เก็บแหน่ และสิหมานบ่ครับ เชิญพ่อพี่น้องติดตามรับชมครับ ครับผม ดอกแรกแหกหมานครับ อู้ งามขนาดเลยครับ เห็ดผึ้งแดงขาลายครับ บางคนเอิ้นเห็ดผึ้งแดงชีครับ ขายาวออดลาดว่านางสาวไทยเลยครับ ลุ้นไปเรื่อยครับ พอสิหมานบ่ครับมื้อนี้ ตามด้วยเห็ดแดงก่อครับ ดอกสวยๆ เลยครับ งามๆ เห็ดกอแดงแกงหวานครับ เห็ดกอแดงแกงหวานครับ ดอกงามๆ พอดีแกงแซ่บๆ ครับ ผมแน่หลุดมือซ้ำ อู้ ครับ เห็ดตุปุเลยครับ บางทีละ ดอกนี้ก็งามๆ ครับ เสียทีที่เกิดหน่อยครับ เพื่อนพี่น้อง ซ้ำจะพอแต่ละดอก คือว่าอากาศมันเปลี่ยนครับ พออยู่แล้วครับ เห็ดกอแดงแกงหวานครับเพื่อนพี่น้อง ไป ดอกบักใหญ่นึงครับ เมื่อวานจ่อยโนนทองบ่ได้เก็บเห็ดให้เพื่อนพี่น้องได้เบิ่งครับ ไปธุระครับ ไปตลาด ว่าสิมาเฮ็ดไอ้ขยายเชื้อจุลินทรีย์ EM ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง บัดมาฮอดบัดได้ด้วงลงไปเฮ็ดอันนั้นเลย ไปหยอดเชื้อเห็ดครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มาอันนี้กอยครับ มาสั่งกอย ดอกนี้ก็งามๆ เหมือนกันครับ เอ้ย กอแดงแกงหวานครับ เห็ดขาวดินครับ เอ้ย ขาวจนพูนอยู่ครับ คือสำลีนี่ครับ แล้วครับ งามๆ ครับ สาวแหล่บ้านป่าครับ เออ ดอกงามขนาดเลยครับ เดี๋ยวที่ได้ถือกินไปครึ่งหนึ่งครับ เห็ดผึ้งแดงชีครับ ดอกงามขนาดเลยครับ เสียทีที่อยู่ดอกเดียวครับ ขาตันนี่ครับ ยอดเชื้อเห็ดกะซุมปลูกไว้ก็ได้ประมาณ 60% แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อคืนก็จนทุ่มหนึ่งยังค่อยขึ้นมาฮอดเฮือนครับ แดงแจ๊ะอยู่ครับ ดอกงามงามครับ บางทีล่ะ เสียทีที่เพิ่นบ่เกิดเป็นหมู่ครับ ถ้าเกิดเป็นหมู่ก็สิดีกว่านี้อยู่ครับ ลุ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ แดงชีคือเก่าครับพ่อพี่น้อง เสียทีที่เกิดห่างครับ เห็ดหน้านี่แกงแซ่บขนาดเด้อครับพี่น้อง เห็ดหน้าหนาวนี่ เห็ดขาวดินครับ ดอกงามขนาดเลย ขาวจนพูนคือสำลีนะครับ ทางหน้ามีอยู่ครับดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆนะครับ ตรงนี้ล่ะ ต่อครับ งามเลยครับ เห็ดผึ้งแดงชีครับผม จนสิทั่วบางปากแล้วครับพ่อพี่น้อง ลุ้นไปเรื่อยๆครับ เห็ดผึ้งคามงามแต่นี้ครับ ว่าแต่สิบ่พ้อครับมื้อนี้ ทางข้างมีครับดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆครับ วิธีขยายเชื้อจุลินทรีย์ EM กะจ่อยโนนทองสิเฮ็ดให้เบิ่งดอกเด้อครับพ่อพี่น้อง ดอกงามๆเหมือนกันครับ เพราะมันสิจังสิได้ใส่ มันจังสิประหยัดครับ ในการใช้จ่ายของการซื้อไอ้จุลินทรีย์ EM ครับ เพราะมันมีประโยชน์แฮงครับ มันสิพอเป็นหมู่ร้อยคือเมื่อก่อนเนี่ยบ่ครับ ที่ราคามันตันดีขนาดเลย ดอกก็งามๆเหมือนกันครับ ไป เห็ดกูรูอยู่ครับ ขาตันดีสำคัญบางทีล่ะ เห็ดผึ้งคามครับ เอาพ้อ บ่ต้องพ้อเป็นหมู่อยู่ครับพี่น้อง โดนๆพ้อดอกหนึ่ง พอดีมันคือขามันตันดีจังซี่ครับ ดูเบิ่งครับว่าสิได้พอแกงบ่ คันสิคักปานนี้นะครับ อันนี้ ครับ ดอกหนึ่งครับ ปาดตัวครับ ดอกนี้งามขนาดครับ เสียทีที่อยู่ดอกเดียวโดดๆครับ เห็ดผึ้งคามครับพ่อพี่น้อง อีดอกเดียวโดดๆครับ หม่องที่เฮาเคยเก็บงวดที่แล้วนั้นมาฮอดเห็นแต่ฮอยเขี่ยเบิดครับพ่อพี่น้อง ตัดตีนเห็ดก็เพื่อความสะอาดและสวยงามเด้อครับ เฮาก็เป็นผู้ฝ่ายให้นำแน่ครับ เพื่อว่าความคิดส่วนบุคคลครับพี่น้อง จ่อยโนนทองคิดว่ามันน่าจะเป็นเชื้อต่อไป ซุมที่เฮาตัดตีนลงไปในลักษณะนี้ครับ ต่อครับ ดอกก็งามๆครับ ดอกงามๆเหมือนกันครับ เสียที่ที่ครับพ่อมองแล้วดอกครับบัดนี้ครับเอาบ่ทันพ่อเป็นหมู่ครับ ดุนไปเลยครับ น้องข้าฟุก งามๆเหมือนกันครับ เสียที่ที่อยู่ดอกเดียวโดดๆดอกเงาบ่เนาะก็ยังพอหนาผ่าพ่อบืนอยู่ครับ ดุนต่อครับ เห็ดกระปุกลุกอยู่ครับพี่น้องอี นี่แหละครับ โคนไม้หนึ่งครับ ดอกสวยๆเลยครับ ก็ได้มีแต่รุ่นนี้เบิดเออสุดยอดเลยครับ ครับขาตันดีสับครับ เห็ดเผิ่งคามครับ ดอกเดียวบ่เดียวแล่ครับ ดอกเพิ่งขาเพิ่งโกนไปหน้อยหนึ่งครับ แต่ดอกแข็งดีอยู่แล้วครับ เห็ดตรงน้ำฝนครับ เป็นคูเลยครับกำลังพอดีแกงทีละครับสันเออขายาวอาตาดครับทีละบน สุดยอดนะครับขูดตีนมันเอาซื้อๆครับพี่น้อง แกงแสบขนาดเด้อครับบางทีละครับ กำลังพอดีแกงหวานๆครับ เห็ดผึ้งแดงครับแป๊ดตัวครับ กำลังพอดีแกงเลยครับ ทางนามีอีกครับคุณหาหกดอกครับ ดอกงามเลยครับเฮ้ย ว่าแต่สิบ่พอครับย่างบักไก่หนึ่ง ขามันตันดีนะครับเห็ดผึ้งแดงครับ ผึ้งแดงขาลายครับเห็ดผึ้งแดงชี่ ดอกงามขนาดเลยครับ ตัวนี้เหลือตั้งแต่อันนี้มันครับ ทางหามีอยู่ครับดอกหนึงครับ นอนสบายเฉิบอยู่ครับ นี่แหละครับ สวยๆครับ ข้างหน้านี่เพิ่งจะเห็นแต่ตอมันครับ หาหมองแสบก็อยู่ขามันนี่แหละครับเห็ดเปิ่งชนิดนี้ครับ ขาเรื่องนี้เฮ้ยดีขนาดเลยครับ มันก็อยู่ดอกเดียวโดดๆครับ มาสิพอเป็นหมูใหญ่บ่ครับ มามื้อนี้ มื้อนั้นเขายังพอเป็นหมูลอยอยู่เห็ดเผิงขาม มื้อนี้ที่ไปจะได้ครับรุ่นไปกันไปเรื่อยๆครับ เห็ดเผิงแดงชี่ครับ อีกดอกเดียวโดดๆครับ เห็ดเผิงคามครับ อยู่ดอกเดียวโดดๆครับ ดอกเดียวบ่เดียวแหล่ครับ ขาตันดีขนาดเลยครับเสียที่ได้เกิดทางครับ ดอกงามขนาดเลยครับ เห็ดเผิงคามครับ นะครับ สวยๆครับ นี่แหละครับขาตันจะรู้ดีแห่งขนาดเลยครับ เห็ดผึ้งแดงชีครับ ดอกงามขนาดเลยครับพี่น้อง ขาตันจะรู้ดีแห่งขนาดเลย ดอกสวยๆครับเห็ดผึ้งแดงชีครับ เห็ดผึ้งคามครับ ดอกงามขนาดเลยครับตั้งขางนี้ดอกนึงครับ ขาตันจุลูอยู่ครับนี่ละ ดอกงามเหมือนกันครับ ตั้งไกลๆเนี่ยไปเห็นหลายดอกอยู่ครับบานนี้ เนี่ยประมาณ 4-5 ดอกอยู่แล้วครับ ครับ อยู่หันนาน2 ดอกขนาดที่ได้ดอกเดียวครับแล้วก็มานี่ครับ มันจะสีครับ มันจะสีครับ ไล่ไปสีครับนี่จังสี ก็ขึ้นพุ่นครับไปสั่นก็ไปสั่นเริ่มตัวพุ่นก้อนนะครับ ดอกงามเลยครับ ตันดีขนาดนะครับนี่ครับขา งามครับ ทางสีแกงร่วมพ่อแม่พี่น้องให้เอาเห็ดเผึ้งคามนี่แกงก่อนเด้อครับเพราะว่าเห็ดเผึ้งคามเป็นเห็ดที่ สุกยากครับ สวยๆเลยครับ นั่นครับ อันนี้คือดอกไอ้ขาตันๆนะครับจุดนี้ครับ3 ดอกได้ครับกำลัง ยำกรุบๆดีที่ละครับตอนนี้ครับ ขาตันดีครับ หนุนกันไปเลยครับพี่น้องเป็นจังได ข้ามสิพอแต่ละหม่อง ตัวนี้คือจะเอาบ่ได้ดอกครับเอาตัวนี้เนาะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ซะครับขันเฮาบ่ได้มาผู้อื่นมาเห็นก็ให้เขาหมานเนาะครับ2 ดอกครับ สวยๆเลยครับโอ้ยดึงตัวจีขึ้นมาพร้อมครับมันติดกันครับ แต่น่าจะไหวต่อไปครับ ไปสิแล้วครับ ดอกเดียวบ่เดียวแลครับ เป็นยังครับคอยเก็บเล็กผสมหน่อยไปครับ ไม่ได้แต่ว่าดอกเป็นงามครับ ดอกงามกันครับ เก็บไปเลยเดี๋ยวก็พ่อเก่งเองนะครับ ขาตันงามเลยครับ เห็ดผึ่งครับเห็ดผึ่งยังครับเนี่ย เห็ดผึ่งตับกล้วยครับ ดอกงามขนาดนี้พอดีแกงครับ บ้านเห็ดผึ่งคามครับ ดอกงามขนาดเลยครับ ขาตันจูรูอยู่ครับ แต่ถ้าตอนนี้ก็ งามเหมือนกันครับ <coughs> เห็ดผึ่งคามงามเสน่ห์กันครับเอ้ย งาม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 ครับ ดอกงามๆครับ ดอกขาตันดีสำครับ ดอกนี้ก็งามๆกันครับ มื้อนี้เฮาเก็บเห็ดส่วนมากเฮาสิพ้อแต่หม่องละดอกครับ ดอกงามๆแดงแจ๊ะครับ กำลังแกงหวานๆครับ ส่ำนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เขาคู่ครับ สวยๆ เห็ดปวกครับ ผู้ใดจังมาอยู่จังซี่ครับ คือขาบเงามันขาดซ้ำครับ ทางข้างมีครับดอกหนึ่งครับ สวยๆครับ นี่นะครับ ดอกงามขนาดเลยครับ เสียทีที่มีหน่อยครับ ธรรมดามันจะอยู่เป็นหมู่เลย ไปเลยครับ ตามเห็ดเผิ้งตองครับ ยามแกงเอาบักแข้งใส่เด้อครับพ่อพี่น้อง เพิ่นจังสิบ่ขมครับ ของผู้กินขมได้ก็แกงโลดครับ บ่มีปัญหา เห็ดเผิ้งครับ เผิ้งคามงามเสน่ห์ ดอกงามครับ กำลังพอดียำกรุบๆครับ เฮาพยายามหาหม่องใหม่ครับพ่อพี่น้อง หม่องที่เฮาเก็บมื้อนั้น มีแต่ฮอยเขี่ยไว้เบิดแล้วครับ เห็ดซุมเฮาเห็นจีมันไว้นะครับ ตัวนี้ก็ดอกกระปุกลุกอยู่ครับ อ้าวครับ ว่าแต่พ้อเห็ดขาวดินครับ ดอกงามขนาดเลยครับ หาจุดอยู่ครับ เอ้ย ดอกนี้ครับ แดงแจ๊ะอยู่ครับ งามงาม เสียทีตั้งแต่อยู่ดอกเดียวครับ ดอกนี้กำลังพอดีแกงครับ เสียทีแต่อยู่ดอกเดียวครับ ไปเลยครับพี่น้อง พออยู่ครับ ดอกงามขนาดเลยครับ ทางหลังมีอยู่ครับ สวยๆเลยครับ บ่หลอดตาวัยรุ่นคือเก่าครับ อยู่ในอุ้มโลกคกครับ รุ่นไหนบ่ครับ รุ่นจ่อยโนนทองนี่แหละครับ งามขนาดครับ ทีละ ขามันตันดีแฮงครับ ครับ กำลังพอดีแกงยำหวานๆเลยครับ ดอกนี้ก็งามเหมือนกันครับ อยู่ในวังบากครับ เฮาได้ส่ำนี้แหละครับพ่อพี่น้อง บ้านเฮาย้ายไม้มาไต่พระลานหนองบกครับ มาพ้อแล้วครับนี่ เห็ดเผิ้งคามงามเสน่ห์ครับ กำลังเป็นจีมันครับ แต่เสียดายเฮาสิเอาดอกนี่เนาะครับ แน่ขึ้นมาซ้ำตัวหนึ่ง เอาซุมนั้นเอาไว้ก่อนครับ ตัวนี้ครับ กำลังจีกันครับ เสียดายเด้ครับ ได้แล้วครับซ้ำนี้ ดอกกำลังยำกรุบๆดีแล้วครับซ้ำนี้ข้างหน้ามีอยู่ครับ ครับ จับแฮงก็บ่ได้ครับ จับเพิ่นหลุดครับ กำลังดีแล้วครับซ้ำนี้ยำกรุบๆดีๆดีแล้วครับ หวาน ครับ เคลียร์แฮงบ่ได้เลยครับพี่น้อง ย่านมันวายครับ เพราะว่าเพิ่นจีมันก็มีครับ หกก็หก เคลียร์แฮงนี่ไปเลยนะครับซ้ำนี้ นี่หลุดมือซ้ำ มีแต่ดอกกำลังพอดีแกงครับซ้ำนี้ เคลียร์ยากครับ ขอโทษหลายๆเด้อครับ บ่อยากเคลียร์แฮงครับ ก็ค่อยเปิดเอา นี่แหละครับ ยังน้อยๆอยู่ครับ ตุ่นมึงบ่พี่น้องว่ามื้ออื่นคันเฮามาในจุดนี้สิได้เก็บบ่ครับ นี่ครับ ดอกงามขนาด กำลังพอดีแกงครับนี่ ยำกรุบๆดีครับ อ้าว สกอร์หลุดซ้ำ บ่เป็นหยังครับ ขามันตันดีสำนะครับเห็ด ข้างในเป็นเห็ดผึ้งขาวครับ โอ้ เห็ดผึ้งขาวเจ้าครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งเหลืองครับ ดอกแกงหวานหวานครับ เห็ดแดงก่อครับ นี่เกิดห่างกันครับพี่น้อง ซ้ำสิฮอดแต่ละดอกก็ได้ แดงก่อครับ ตัวครับ เห็ดผึ้งตัวนี้ครับ ดอกงามขนาดนะครับ เอ้ย ผึ้งตับควายครับ เขาคู่ครับ ทางหน้ามีอีกครับ ดอกกำลังแกงยำกรุบกรุบดีเลยครับตอนนี้ กำลังพอดีเลยครับ ถ้าเป็นเห็ดดอกใหญ่นี่ เต็มตาเลยครับพี่น้อง เห็ดเฮามันดอกน้อยครับ กำลังแกงแซ่บๆเลยครับ ส่ำนี้ครับ มีอีกอยู่ครับ ลักษณะของเพิ่นอยู่ครับ <laughs> อยู่เป็นตอนละล้มปองง้องลงเลยครับ ทางหน้ามีอีกครับ ลักษณะเพิ่นอยู่ครับแดดส่องครับพี่น้อง ขาตันดีครับ กำลังพอดีครับ ตุ่นจิ๋วเลยครับ ขาเขียวแห้งครับพี่น้อง แต่ครับ เห็ดผึ้งกระเบาครับ อุ้ย ดอกงามขนาดเลยครับ พอดีแกงนะครับ ส่ำนี้ แกงแซ่บๆเลยครับ เอาทีละ ตามด้วยเห็ดหลังเขียวครับ ดอกงามขนาดเลยครับ สามดอกเลยครับ กำลังเป็นจีมันเลยครับ ยังน้อยๆยังจิ๋วอยู่ครับ งามเลยครับ กำลังเป็นจีครับ จุดนี้คันเอาได้เบิดนี่ โอ้ ครับ เป็นจี้ๆอยู่ครับ แต่เพิ่นยังดอกน้อยอยู่ครับ นี่แหละครับ เดือกเอาดอกสมบูรณ์แกงไหนเนาะครับ บ่กล้าซูนแฮงครับพี่น้อง ย่านเพิ่นวายครับ อีกประมาณมื้อสองมื้อนี่พอดีเลยครับ เข้าคู่เลยครับ สามดอกครับ เข้าคู่กันครับ เห็ดแดงก่อครับ เห็ดแดงก่อหนาครับ เห็ดแดงหลังซ้ำครับ มันแดงหลังซ้ำไหม เห็ดหลังมุมครับ ลืมอยู่เรื่อย เห็ดแดงก่อหนาครับ กำลังพอดีแกงแซ่บๆหวานๆครับ ส่ำนี้ครับ เห็ดแดงก่อน้อยครับ ใบน้อยสมชื่อเลยครับ ดอกบักใหญ่หนึ่ง แดงก่อน้อยครับ เก็บเห็ดกะจนบ่ายคือเก่าแล้วครับพ่อพี่น้อง ก็ขอบคุณผืนป่า ขอบคุณธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ เฮ็ดให้เห็ดได้เกิด พอเฮาได้เก็บกัน พร้อมทั้งสมุนไพรนานาชนิด ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจ่อยโนนทองครับ ขอบคุณครับที่เมตตา มาสรุปผลงานของเฮาครับพ่อพี่น้องว่าเฮาได้ส่ำใดครับ เขาก็ได้ซ้ำนี่แหละครับพ่อพี่น้อง เห็ดเผิ้งคามกะส่วนมากก็มีตั้งแต่ดอกน้อยๆครับ ถ้าเป็นดอกใหญ่ก็คือ สิเต็มตาอยู่ดอกครับ เพราะบางช็อตก็บ่ได้ถ่ายให้พ่อพี่น้องได้เบิ่ง ถ้าซุ่มเห็น ได้เก็บเบิดนี่ สิหลายเติบอยู่ดอกครับ แต่มันดอกน้อยแห้งครับ บืนจักสิขึ้นโซนใดยังบ่ทันฮู้อยู่ครับพ่อพี่น้อง ติดตามเป็นกำลังใจให้ไปเรื่อยๆนำเด้อครับ ดอกกำลังพอดีแกงครับ ครับ พ่อพี่น้องมักนำบ่ครับจ่อยโนนทองเก็บเห็ดให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอีกทีหนึ่งเด้อครับที่เข้ามารับชมจ่อยโนนทองครับ ขอบคุณครับที่ความอุปการะ เมตตาช่องน้อยๆและโดดเดี่ยวช่องนี้ มักนำบ่ครับพ่อพี่น้องขันมักกะซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับจ่อยโนนทองนำเด้อครับ หวังว่าพ่อพี่น้องคงสิเมตตาช่องน้อยๆและโดดเดี่ยวช่องนี้ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อพี่น้องจงพบความสุขความเจริญถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้หายจากทุกข์ถ้าท่านมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ปรารถนาสิ่งไหนขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยกันทั่วหน้า อาโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงบังเกิดแก่พ่อพี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับ กราบสวัสดีครับ ก่อนคลิปหน้าครับ อันประมาณจักโลละชุดนี่
ประมาณ50
นุ่มดีบ่
นุ่มดีแห้งแซ่บ
แซ่บบ่ เดี๋ยวจะ
นุ่มนิ่มดี
เดี๋ยวซีนใส่ถุงบาทนี่มาจะสิแล้ว